ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เอาละครับทางฝั่งโพทาลิสตอนนี้ย้ายมาเป็นทางฝั่ง blue team กันบ้างครับขณะที่ BIGZISE ESTANOCHE ย้ายไปอยู่ทางฝั่ง red team ครับแบนบากาก้าไปก่อนแล้วครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
หนึ่งตัวละครนะฮะ ตอนนี้ถูกแบนไปเป็นที่เรียบร้อยครับโอเมนนะครับแบนมาเป็นตัวที่2นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะเบิร์ดหกกุมันครับใครไม่มันกุมันครับทำหน้าที่ caster หลักในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับและอย่างที่บอกครับใครเชียร์ทีมอย่าง BIGZISE ESTANOCHE นะครับกดไลค์มากันได้นะครับใครเชียร์ทีมโพทาลิสนะครับกดหัวใจกันมานะครับใครที่อยากให้กำลังใจทีมงานแล้วก็ทางนักพากย์ด้วยก็กดห่วงใยมากันได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังแบนใน
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
phase แรกกันอยู่นะฮะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับแบนเบลดัมเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะแบนตัวถัดไปครับนั่นคือเฮเลนครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ถูกแบนไปก่อนแล้วครับจากทั้ง2ทีมนะครับแบนค่อนข้างมาตรฐานนะครับมีแบนเบลดัมไปแล้วด้วยนะครับ ต้องรอดูครับโอ้โหแล้วเกมนี้ มีเซเนียลหลุดแต่โพทาลิสเล่นไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะหยิบมาเป็นอะไรหยิบไปเป็นตัวทูเลนก่อนเลยครับจากทางโพทาลิสนะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
กำลังลังเลกันอยู่ครับว่าจะเล่นแผนไหนแล้วสำหรับทาง BIGZISE ESTANOCHE เป็นทีมที่มีแผนเยอะอยู่แล้วนะสำหรับทาง BIGZISE ESTANOCHE นะครับในการเล่นแล้วก็ pool ฮีโร่ของนักกีฬาก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันจากทางฝั่ง BIGZISE ESTANOCHE นะครับในหลายๆเกมก็จะเห็นการหยิบแล้วก็มาเล่นแผนการต่างๆก็เรียกได้ว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับโพทาลิสเองเป็นทีมที่เน้นแบบว่าเล่นเกมค่อนข้างเป็นระเบียบระบบเลยครับในการเล่นนะครับ มีการเดินเกมอย่างมั่นใจด้วยนะครับ เป็นทีมที่เน้นคู่หูนะของทางสิงห์ใหญ่ไม่ใช่ซิ่งใหญ่นะสิงห์ใหญ่นะกับทางกับลูกน้องของเขานะครับในการ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ช่วยเดินเกมนะครับ บราวนี่เองก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เรียกได้ว่ามาคอยเติมเต็มนะครับ โฮมิโกะเองก็เล่นเป็น แนวแบบว่า offlane ที่เรียกได้ว่า คอยรับแรงกระแทกนะให้เพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน มีจังหวะโดนหนึ่งหนึ่งเขาก็ไม่แพ้เหมือนกันครับทางฟาลุกลูกพ่อก็เรียกได้ว่าผมเคยเห็นชื่อนี้อยู่นะเรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเลยครับสำหรับทีมอย่าง BIGZISE ESTANOCHE นะครับเรียกได้ว่าทั้งสองทีมมี skill play ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าแผนการเล่นนะครับแล้วก็วิธีการเล่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อีก2ตัวจากทางฝั่ง Big Size นะครับซีเลนซี่เป็นโรลิออนนะครับแล้วก็หยิบเซเนียลนะครับมา combo กันนะครับซึ่ง2ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าหยิบมา combo กันอยู่แล้วครับทั้งโรลิออนแล้วก็เซเนียลนะเป็นตัวที่เอามา save กันได้อยู่นะครับ ใครที่ทำฝั่งโพทาลิสนะครับหยิบมาเป็น
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ยอนกับซิปนะครับ combo นี้ครับ ถูกหยิบมาที่เรียบร้อยครับยอนก็มี DPS ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ ซิปนี่ก็เป็นตัว save fight ป่วนได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ โอ้ก็ต้องรอดูละน่าจะขอโทษครับ ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าจะเล่นในแนวทางไหนเพราะน่าจะเอายอนเอาซิปมา save ยอนโดยเฉพาะแหละครับเพื่อยื้อไปในช่วง late game นะครับ ได้ครับเดี๋ยว ให้ทางจาวิสนะครับเปิด item นะครับระหว่างเกมบ้างได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวเปิดให้นะครับ ในส่วนของ Big Size Estanoche ตอนนี้ครับ ก็จะหยิบอะไรมาเป็นตัวที่3ครับมองไปที่ ROE นะครับ ตอนนี้จะอัพมาเพื่อเอามาเล่น combo กับเซเนียลนะครับทั้ง
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ROE ทั้งโรไลออนก็2ตัวนี้น่าสนใจครับ ในการที่จะเอามาเล่นนะครับ กำลังเข้าสู่ช่วงการแบน phase ที่2ครับ3ตัวแรกนะครับทางฝั่ง Big Size ก็ดูเป็น combo ที่ค่อนข้างมาตรฐานเลยนะครับส่วนทูเลนยังเป็น flexible pick ได้อยู่นะครับในการเล่นตอนนี้ครับ ต้องอยู่ที่ว่าเอาตัวอะไรมาเจอครับแล้วจะแบนจี้ไปในตำแหน่งไหนนะครับของทางฝั่งทีมอย่าง Big Size เอง
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
นะครับ แบนจี้เวเลสไปเลยครับเพราะเป็นตัวละครที่เซเนียลไม่ชอบก็ขอตัดไปก่อนเลยครับ1ตัวครับ ให้เซเนียลมีอิสระในการเล่นมากที่สุดแล้ว เพราะเวเลสก็สามารถเอาไปเล่นเลนกลางได้ด้วยครับคงมองไปถึงแผนนี้นะจากทางฝั่ง Big Size นะครับการเอาทูเลนไป jungle และโยกให้เวเลสเล่นกลางเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
แล้วแบนฟลอเรนติโนทิ้งไปเลยครับเพราะถ้าเอามาให้ combo กับ เยอะเกินไปครับ จากทางฝั่งทีมโพทาลิสนะฮะ อีก2ตัวละครครับ จะแบนจี้ carry หรือเปล่าครับ carry ตอนนี้ก็ค่อนข้างเปิดกว้างแล้วฮะทางฝั่ง Big Size Estanoche แต่คราวนี้ Big Size Estanoche จะแบนจี้
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
offlane อีกหนึ่งตัวนั่นคือสกัดครับ คือเป็นตัวที่สกัดเองเนี่ยก็คือเป็นตัวที่รับ RE ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ RE เนี่ย เอามาแก้ทูเลนได้นะครับอย่างตรงไปตรงมานั่นแหละนะครับเพราะมี skill อย่าง Dragon Chant นะครับในการหลบ Thunderbird ได้ด้วย นะครับทำให้ คราวนี้ก็เลยแบนสกัดทิ้งไปเพราะเป็นตัวที่รับมือ RE ได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ ต้องรอดูว่าบาวนี่จะจี้ไปที่ตัวไหนเพราะเหมือนเน้นจี้ไปที่ jungle แหละครับของทาง
ทีมสีแดงเป็นฝ่าย
ฝั่งโพทาลิสนะครับซึ่งบาวนี่เขาก็เล่นได้ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วด้วยครับ เรียกว่าตึงๆแล้วเกมนี้แบนเซริก้าทิ้งไปครับ พอถ้าเทียบ DPS แล้วยอนก็เรียกได้ว่ารุนแรงแหละฮะ แต่เซริก้ามาก็อาจจะทำให้ยอนเล่นลำบากครับเพราะมีจังหวะการเขาเรียกว่า ultimate เนี่ย ในการตั้งปืนใหญ่เนี่ยมันระยะการยิงเนี่ยอาจจะดีกว่ายอนนะครับเลยตัดสินใจแบนเซริก้าทิ้งไปให้ยอนได้เล่นง่ายที่สุดแล้วครับในเกมนี้ฮะ จะหยิบมาเป็นตัวอะไรครับทางบิ๊กไซด์ครับตอนนี้เพราะว่าเป็นเกมสำคัญด้วยครับ
ฝ่ายเลือก
โอ้หยิบไปเป็นซาริม นะครับ มีทั้งไฟสเปียร์นะในการทำซีซี เป็นจังหวะต่างๆ โอทาริสเองก็ยังขาดอีก2ตัวเพื่อเอามาประกอบ combo นะครับ จะเน้นเอา damage มาเล่นสู้เลยหรือเปล่าครับ โอ้จะเอามูลาดมาเล่นกับเอาอีนะครับแล้วให้ทูเลนเอง ถูกบังคับไปเล่นในตำแหน่ง mid lane ไหมนะครับ เป็นตัวเลือกที่หนักแหละครับสำหรับทางโพทาริสนะครับในเกมนี้ในการที่จะเลือกเล่น โอ้โหแล้วมองไปที่เลียน่า เอาเยน่ามาเล่น คือเยน่าก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง safe นะครับในการรับเลนในหลายๆเลนเอง นะเพราะเป็น offlane ที่ทำได้หลากหลายอยู่แล้วนะสุดท้ายหยิบมาเป็นลิเลน่านะครับ
เป็นฝ่ายเลือก
เน้นระยะของลิเลียน่านะครับในการทำจังหวะนะครับในช่วง การ poke skill ระยะนะครับ และรอ scaling ช่วง late game ด้วยของยอนกับซิปให้มามีทูเลนนะครับ ยิงทำ damage อย่าง Thunderbird นะครับในการกดดันด้วยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ draft อยู่แล้วครับ น่าสนใจมากๆครับสุดท้าย draft ตัวสุดท้ายมาเป็นร็อกซี่ครับ โอ้เอาร็อกซี่ไปยืน offlane นะครับ ไปชนกับเจน่า แล้วก็ ต้องรอดูแล้วว่า combo จับต่างๆจะกดดันได้ดีแค่ไหน แต่เหมือนแนวหน้านะครับของทางทีมอย่างบิ๊กไซเอสตาโนเช่จะ ค่อนข้างหนาเลยนะครับถ้าเทียบกับทางโพทาลิสนะครับแต่ยอนเองก็เป็นตัวที่ละลายแทงได้ดีอยู่แล้วครับก็ต้องรอดูเกมนี้นะครับ CC fight ใหญ่ๆเนี่ย น่าสนใจมากๆครับเหมือนทางฝั่ง ทีมอย่าง บิ๊กไซจะดูดีกว่านิดนึงนะครับในการ fight นะครับ แต่ยังไงก็ต้องไปดูในเกมนะครับสิงห์ใหญ่ยอนครับลูกน้องสิงห์ใหญ่ครับลิเลียนาครับโฮมิโกะเยน่าครับลาวนี่ทูเลนซับวันครับเป็นซิปครับซีเลนซี่โรลีออนครับชาร์กวาวครับสลิมครับฟาลูลูกพ่อล็อกซี่และแฮร์รี่ควินเซเนียลครับไมค์คิวอาร์อีเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าเกมนี้จะเป็นไงครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาละครับเกมที่ 4 เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ โอ้ถ้าจาก comp ฮีโร่เนี่ยก็เน้นการ poke skill ระยะครับ แล้วให้ปิด damage ของทางบราวนี่ครับจากทางฝั่งโพทาลิสนะขณะที่ BIGZISE ESTANOCHE เองก็จะต้องเน้นการเล่นนะครับมีซีซีค่อนข้างหนาเลยนะครับ การเดินเกมก็เรียกได้ว่าค่อนข้าง รวดเร็ว นะครับ มีการเติมจากทางเซเนียลได้ดีด้วยครับ โอ้แล้วก็เหมือนอ่านเกมรู้ทันการหลับ โอ้มาเดิน เก็บ red buff ครับของฝั่งตรงข้ามทันทีครับสำหรับทางบาวนี่โอ้แล้วโดนฟาดไปเยอะเหลือเกินครับลูกน้องสิงห์ใหญ่แล้วโดนเก็บ first blood ครับโดนช็อตจากทางเซเลซี่โอ้แล้วทูเลนโดน damage chain CC ไปเยอะแบบนี้ไม่น่าจะรอดอีกตัวครับบราวนี่โอ้โดนเยอะเลยครับในต้นเกมตอนนี้ครับ โอ้และ invade เอา blue buff ด้วยครับ โอ้แล้วกดดันทาง YouTube ซับวันครับไม่รอดครับซิป ป่าแตกแล้วครับตรงนี้ครับ สำหรับทางโพทาลิสเองครับ โอ้แล้วได้ buff ไปด้วยครับสำหรับทางฟาลุกลูกพ่อครับ เปิด Wi-Fi รัวๆเลยฮะ เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีครับเลยต้องเปิด Wi-Fi สักหน่อยครับ เริ่มต้นเกมไม่ดีโอ้โหแล้วเข้าไปลำใส่โฮมิโกะครับเกือบเก็บ kill ทางฟาลุกได้ครับ กดดันฟาลุกให้ไปยืนติดอยู่ในป้อมแล้ว score kill ตอนนี้3-0ครับการเงินห่างกัน นิดหน่อยครับมาริอุสอัดใส่ตรงนี้ครับสุดท้ายได้ นกเป็นของขวัญครับแฮร์รี่ควิน ต้องเล่นรอ scaling ของยอนช่วง late game นะครับโอ้แต่เยน่าโฮมิโกะตรงนี้ครับไปโซโล่ใส่ฟาลุกลูกพ่อครับแลกกันไปครับ แล้วเปิดมังกรใหญ่ตรงนี้ครับปา Flying Spear ไปด้วยครับสำหรับทางชักวาวครับสุดท้ายแลก objective กันไปครับ ในช่วง2นาทีแรกครับ ฟิวเดอร์ซันไปครับ แล้วสแตรี่ไหนเข้ามาแบบนี้จะมายกใส่ซิปโลกิ้งออกมาตรงนี้ครับทันเดอร์เบิร์ดอัดไปเจ็บหนักเหมือนกันครับไซเลซี่แต่สุดท้ายไซเลซี่โอ้โหโดนลูดไปอย่างนี้จากสิงห์ใหญ่เจ็บเหมือนกันครับ สุดท้ายโฮมิโกะเก็บไม้ kill ได้ด้วยครับโอ้โหเอาละครับสู้ได้เหมือนกันครับสำหรับทางโพทาลิสครับ แต่ถ้า fight ใหญ่อาจจะสู้ลำบากครับน่าจะต้องเล่นเป็นแบบ fight เล็กครับ แล้วต้องรอช่วง late game ครับสำหรับทางโพทาลิสมาริอุสอัดใส่ตรงนี้ครับแล้วเปิดโล่กลางเข้าไปด้วยครับทางแฮร์รี่ควิน ฝ่ายอิงสเปียร์ไปโอ้โหลูดกดดันซาลิมได้ดีเหมือนกันครับสำหรับทางยอนครับในช่วงต้นเกมครับ แทงเข้าไปตรงนี้ครับ อัดเข้ามาครับ รูปเกมตรงนี้ก็อาจจะต้องดูเชิงกันไปครับแต่ด้านบนเหมือนมีเข้าหาอีกแล้วครับไปรำใส่ล็อกซี่ล็อกซี่ต้องถอยออกมาครับแต่ด้วยความที่เป็นล็อกซี่ครับแอคกิ้งแก๊ปมาดึงไปตรงนี้ครับ โอ้ทันเดอร์เบิร์ดกดดันไปด้วยครับสำหรับทางบาวนี่ครับ สกอร์ kill ตอนนี้3-4ครับการเงินสูสีกันมากๆครับทั้งสองทีมครับ ลีเลียนาก็ยืน poke skill ระยะบริเวณตรงนี้อยู่ครับ ไมคิวเดินเข้ามาครับเห็นตัวเล็กขอซะหน่อยครับ จะ poke ใส่แล้วเขาเดินเข้ามาเก็บ stack ไปตรงนี้จะได้หรือเปล่าครับทางบาวนี่มาริมุตออกทางแอลขวาครับทางแฮร์รี่ควินโหนมาตรงนี้ยอนอยู่คนเดียวเหรอไฟสเปียร์มาสุดท้ายขอสวนไปคืนเหมือนกันแล้วตรงนี้เปิด ultimate แล้วครับสำหรับทางยอนมีซิปเข้ามาอมช่วยแล้วครับแต่เขามากัน4คนจะกันไหวหรือเปล่าครับพยายามเปิดพาสสิฟซารีไนท์ยกซิปไปตรงนี้ครับเดินเข้ามาครับอาริอุสอัดเข้าไปครับแฮร์รี่ควินโอ้โดนลูดคืนเหมือนกันเจ็บหนักครับแล้วโดน poke skill โอ้จะรอดหรือเปล่าและเข้าไปฟอกฟอร์มขวนใส่ตรงนี้ครับสิงห์ใหญ่เก็บทางแฮร์รี่ควินไปได้และซิปเฮกเข้าไปตรงนี้ครับใส่ทางเซเลซี่ครับต้องถอยเลยครับ เยน่าไปเดินตัด wave สูงบริเวณด้านบนครับทำให้ด้านล่างตรงนี้ครับซาริม โอ้และอัดเข้ามาตรงนี้ครับด้วยเฮียวอไดติงแล้วขอซิปโลกิ้งพายอนกลับไปส่งบ้านซะหน่อยครับไม่งั้นสิงลูกพี่สิงห์ใหญ่อาจจะตายได้ครับ ช็อตเจ็บอยู่ดีครับสำหรับทางเซเลนซี่แล้วเข้ามาตรงนี้ครับทันเดอร์เบิร์ดอัดเข้าไปล็อกซี่ยังไม่ตายเพราะเปิดไวไฟอยู่เจ็บหนักเหลือเกินขอขวดคืนเหมือนกันแล้วสุดท้ายเก็บคิวบาวนี่ไปได้แลกล็อกซี่กันมาก็จริงแล้วขอลำออกหนีครับแต่ทางโอมิโกะครับสปินนิ่งซิกเกอร์หลบมาแต่ทางไมค์คิวก็ไม่ยอมแพ้ครับขอขวดหลังและดากอนแชสสุดท้ายปิด damage ไม่ทันครับ ขาดไปอีกนิดเดียวครับ โอมิโกะครับ
Middle lane tower is under attack.
เปิดโหมดฮาร์ฟมูนแล้วครับ สปินนิ่งซิกเกอร์เข้าไปแล้วโหโหนเข้ามาตรงนี้พยายามลำใส่แอดวานติ้งมูนพยายามเคลียร์ wave creep จะเคลียร์ได้เปล่าลำคืนสวนมือคืนเหมือนกันแต่มีเกาะเด้งเข้ามาเยอะครับแต่ว่ามีแอนเจลิกสเปนเดอร์ลงมาช่วยด้วยครับลีเลียน่ามาตรงนี้มาริบุสสวนคืนแล้วพยายามจะพุ่งเข้าไปครับเปลี่ยนเป็นฟอกฟอร์มแล้วสำหรับทางลูกน้องสิงห์ใหญ่ครับ ลูกพี่ไม่มาแต่ส่งลูกน้องมาแทนครับ มาช่วยโฮมิโกะครับ หมายคิว ยังอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหขอเปลี่ยนเป็นฟอกฟอร์มขวดใส่กระแทกคืนเหมือนกันดาก็แชนหลบออกมาครับสำหรับทางไมคิวมาริอุสอัดใส่ตรงนี้ครับ ยังมาซ้อนกันได้ครับ มันรอดักอยู่แล้วสำหรับทางลูกน้องสิงห์ใหญ่นะครับด้านล่างเป็นยังไงกันบ้างครับ ทูเลนก็ฟาร์มไปครับ ยอนก็รอ timing ของตัวเองแล้วครับในการเล่นครับ ปา Spinning Flicker ใส่ฟาลุกลูกพ่ออยู่ครับ กดดันเลนได้ดีแล้วสำหรับทางยีน่าในช่วงต้นเกมนี้ครับบริเวณตรงกลางทันเดอร์เบิร์ดไปตรงนี้โอ้โหเกือบตายครับไมคิว damage แรงเหมือนกันครับเบลนี่ครับ เก็บ stack ตรงนี้ครับต้องมาริวถอยออกไปเลยครับ โอมิโกะเกมนี้ เล่นได้ค่อนข้างฟรีเลยนะครับ มีพื้นที่การเล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้โดนกดดันเท่าไหร่ครับแล้วเปิดมังกร Abyssal Dragon อีกแล้วครับและได้ไปด้วยครับทางบาวนี่โอ้แล้วตรงนี้ ROE เข้ามาครับไมคิวกระแทกเข้าไปครับดากอนแชร์หลวมาก็จริงแต่รอดักอยู่ 2-3 คนตรงนี้ shutdown ใส่ไมคิวสแตลี่ไนท์ยกใส่ยูเยน่าตรงนี้ครับแล้วถอยออกมาสปา Spinning Flicker สวนเหมือนกันครับสำหรับทางโฮมิโกะ warp กลับบ้านนะครับเซเลนซี่ก็ไม่ยอมให้กลับง่ายๆครับ เอาไฟไปช็อตสักนิดสักหน่อยครับแปะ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 ครับ ช็อตเรื่อยๆครับเจ็บหน่อยๆค่อยๆชินครับแล้วก็เจ็บเหมือนกันครับ พยายามเคลียร์ wave ครับโฮมิโกะเคลียร์ได้สวยครับ โอ้ด้านบนเหมือนมีประเด็นกันอยู่ครับทูเลนเล่นกับล็อกซี่ตรงนี้แล้วเข้าไปแอคกิ้งแกปชาร์จใส่นะคนที่ตายไปเป็นทางบราวนี่แทนครับฟารุลูกพ่อครับจังหวะนี้ flicker เข้าไปจับได้สวยครับ ลีเลียนาเข้ามา poke skill ใส่ครับทางไมคิวกระแทกเข้าไปแต่เปลี่ยนเป็นฟ็อกฟอร์มกระโดดหลบมาได้สวยครับน้องสิงห์ใหญ่เยน่าเข้าไปหาตรงนี้แล้วต้องดากันแชร์หลบออกมาเลยครับ ย้อนนัดซิเขาก็ดูแลกันอยู่ครับโอ้แต่จังหวะนี้สลิมขอตัด red buff สักหน่อยให้กับทีมครับ ชากวาวครับ แล้วปาอิงสเปียยกไปตรงนี้โอ้โหลูดเจ็บเหมือนกันครับทางสิงห์ใหญ่ครับ สิงห์ใหญ่บอกขอให้ได้รูดครับ โอ้ยลูดใส่กดดันชักว่าวไปครับซิปเฮกตรงนี้ครับ กดดันได้ดีครับแต่เขาเดินลงมาปิดพื้นที่แล้วครับแต่ ก็เรียกได้ว่า รู้ข่าวค่อนข้างเร็วครับสแตรี่ไนท์ยกซิปไปโอ้โหยกตรงนี้ครับแต่ย้อนอยู่คนเดียวขอ flicker เข้ามาเข้าปากตรงนี้ครับ ยังช่วย save เพื่อนไว้ได้ครับแล้วขอลูดคืนครับสำหรับทางสิงห์ใหญ่และเข้ามาอย่างนี้เลยครับสำหรับทางนั่นคือตัวอะไรครับมีแอนเจลิสเปนเดอร์มาออฟฟอร์ได้สวยกระแทกมาริวเข้าไปสุดท้ายเป็นชักวาวยิงเก็บทางสิงห์ใหญ่ไปได้และเขามาปิดคืนเหมือนกันครับแฮร์รี่ควินไม่น่าจะรอดครับโดนทูเลนเก็บ stack ไปตรงนี้ครับทันเดอร์เบิร์ดเก็บไปแล้วมีทันเดอร์แคลบไซเลนซี่เจ็บหนักเหมือนกันสุดท้ายเป็นซิปเฮครับ เก็บ kill ทางซีเลนซี่ไปได้ครับโอ้สลิมรอดไปได้บุดบิดครับ เยน่าก็ยังกันป้อมบนได้ให้กับเพื่อนอยู่ ตอนนี้รูปเกมแบบว่าตึงๆเลยฮะ ยังซ้อนกันได้ทันครับการเงินก็ค่อนข้างสูสีแล้วก็ kill ก็เรียกได้ว่าพอๆกันเยน่าโดนลุมแล้วครับโดนแอคกิ้งแกไปไม่น่าจะรอดครับ fight นี้ครับฟาลุกลูกพ่อทำได้สวยครับ ฟาลุกมาแบบไฟลุกเลยครับตอนนี้ครับแล้วบริเวณตรงกลางครับนิเลียน่าตรงนี้ครับขอตีป้อมหน่อยครับมากับซิปครับ แล้วน่าจะได้ป้อมกลางได้พื้นที่การเล่นไปครับแลกกับทาง เยน่านะที่สละชีวิตไป แล้วไปเปิด Abyssal Dragon กระแทกไปหนึ่งทีแล้วโดนข่วนหนักครับซิปอมรวบอย่างนี้แล้วซิปโรหนีออกมาได้เลยครับลิเลน่าถอยออกมาได้แล้วเขามากัน 3-4 คนตรงนี้สแตนลี่ไนท์ยกไป 2 คนแล้วมี combo ต่อมาด้วยครับไม้คิวเก็บสิงห์ใหญ่ไปได้แล้วจะเอาอีกแล้วขอซิปขออมไปหน่อยแล้ววาร์ปเก็บไปได้แล้วด้วยครับทูเลนบอกว่าจะรอดหรือเปล่าแต่สุดท้ายโดนกระแทกมาอีกทีกด Mark of Frost ตรงนี้แล้วพยายามยื้อไอ้ป้อมครับสุดท้ายไม่น่ารอดครับเอาโดนไดมาเยอะเหลือเกินครับเพราะเขามี sustain เลือดเยอะมาริวอัดใส่เข้าไปและเข้ามาถึงตัวอีกแล้วครับเป็นไม้คิวเก็บทาง ฝั่ง YouTube ซับวันไปได้ครับ ลูกน้องสิงห์ใหญ่ตรงนี้ก็รอดักแล้วจังหวะนี้โดน2คนแล้วข่วนโอ้โหได้ passive มาด้วยครับแล้วจะข่วนต่อได้สลิมมายังไงแล้วเข้าไปสวนคืนครับทางไม้คิวเก็บลูกน้องสิงห์ใหญ่ไปได้เยน่าพุ่งเข้ามาตรงนี้ครับโฮมิโกะปา Spinning Flicker ไปและลำใส่การซีซีครับแล้วได้ทางซีเรนซี่คืนเหมือนกันครับ ได้2ป้อมร่างครับสำหรับทางทีมอย่างบิ๊กไซส์ เอสตาโนเช่ครับใน fight นี้ครับ โอแต่โพทาริสก็ได้ป้อมกลางมาเหมือนกันครับ โอ้แล้วโฮมิโกะโดนมาริวอัดไปเขามากัน3คนตรงนี้ครับยังรำสวนคืนอยู่ปา Spinning Seeker ใส่ทางโอเซเนียลและคนที่โดนลำเป็นทาง ฝั่งเอาอียังรอดอยู่มีทางร็อกซี่คอยช่วยอยู่แต่สุดท้ายครับโดน save จากทางแอนเจลิสเปนเดอร์ครับทำให้รอดออกไปได้ครับเอาอี ตอนนี้จังหวะการลำของโฮมิโกะค่อนข้างสำคัญเลยครับมีค่อนข้างมี impact กับทางโพทาริสค่อนข้างเยอะนะในการเติม fight เติม damage ต่างๆครับ โอ้แต่อย่างที่บอกครับถ้า fight นานๆเมื่อไหร่เนี่ยจะบิ๊กไซส์จะค่อนข้างได้เปรียบเลย นะครับ เพราะถ้าเขาอยู่กันครบเมื่อไหร่การ fight ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีกับทางโพทาริสครับ โอ้เรามีการเบรกเกมชั่วคราวครับตอนนี้กลับมาแล้วครับ ลูกเกมค่อนข้างตึงครับ score kill 10-14ครับการเงินก็เป็นทางฝั่งบิ๊กไซส์ ที่เหมือนจะขึ้นนำไปประมาณ 2,000 โกนะครับ จาก fight เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะจังหวะถ้าเขาได้มีโอกาสบุกจังหวะทำซีซีเป็นหมู่เมื่อไหร่เนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสที่จะหนีรอดของทางโพทาริสก็ยากแหละครับ เพราะเขามีทั้งสแตลลี่ไนท์นะครับในการยก Flying Spear ในการทำซีซีนะครับไมคิวเนี่ยก็สามารถ โหนนะครับมาเข้าถึงแนวหลังได้ง่ายๆเลยนะครับยอนก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ง่ายๆครับในเกมนี้ ครับมี mobility ค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับทาง RE ตัวนี้ครับ แล้วบุกกดดันเลนบนต่อด้วยครับโอ้โหคุม wave บนเข้ามาค่อนข้างเยอะ Dragon Chant ตรงนี้ครับไมคิวเก็บคิวสิงห์ใหญ่ไป พยายามลูดตรงนี้แล้วก็จริงครับแต่เลนบนมากันเยอะครับและเขาน่าจะได้ป้อม tier 3ไปด้วยครับซิปอมตรงนี้แล้วซิปโลเข้าไปครับ ออกก็แทกออกไปก่อนครับ โดนกดดันอย่างหนักครับตอนนี้ครับโพทาริสครับ บิ๊กไซด์ก็ถือจังหวะเดินเกมที่เรียกได้ว่าเร็วกว่าด้วยครับ teamfight ก็ค่อนข้างดีครับ ต้องให้ยอนครับมีจังหวะได้ลูดอย่างเงี้ยครับถ้าได้ลูดก็มีโอกาสเหมือนกันครับแฮร์รี่ควีนเจ็บหนักเลยครับ
Tower is under attack.
เยน่าพุ่งเข้าไปครับปา Spinning Flicker ใส่โรลิออนครับแต่สุดท้ายหลบออกมาได้ครับ และเข้าไปหาทางเซเนียลแต่สุดท้ายเซเนียลจะรอดหรือเปล่าครับทูเรนพยายามอัดแต่สุดท้ายแอเจลิกสเปนเดอร์หนีออกมาได้ครับ อันเดอร์เบิร์ดมาก็จริงครับแต่ก็ยังรอดครับ แล้วเอาอีพุ่งเข้าใส่ตัวสำคัญนั่นคือสิงห์ใหญ่แต่อมได้สวยครับซิปดากอนแชนหลบออกมาได้ครับโอ้ไม่งั้นสิงห์ใหญ่ตายครับ เกือบตายครับสิงห์ใหญ่ พยายามกดไลค์มากันรัวๆอยู่ครับตอนนี้ครับโอ้แล้วตรงนี้ครับมาลำคนเดียวแล้วกด Mark of Frost มาอมได้สวยครับโอ้แต่โดนแอคกิ้งแก๊ปไปจะรอดหรือเปล่าไม่มีซิปมีซิปโรยังถอยออกมาได้เยน่าก็พยายามลำแล้วเสีย flicker ครับโฮมิโกะทันเดอร์เบิร์ดไปตรงนี้ครับ fight นานๆไม่แน่ครับโอ้โหแล้วตรงนี้ไล่จากทางซีเลซี่ไปช็อตตรงนี้ครับบาวนี่บอกเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตแบบนี้ผมก็ตายสิครับ โอ้ตายไปเลยครับ ตอนนี้ครับ เริ่ม ชวน fight ใหญ่ต่อเนื่องนะครับสำหรับทางบิ๊กไซส์ซานโนเช่นะครับ ที่บอกครับต้องเล่น fight เล็กแล้วก็ดักจับเอาครับ เพื่อรอ scaling ของยอนครับในการจัดการละลายแท้งแนวหน้าครับเอาอีกก็รอเล่นอยู่แล้วครับสแตรี่ไนท์ยกไป2ตัวตรงนี้ไม่รอดสิครับ โอ้โหรอยกอยู่แล้วครับสแตรี่ไนท์ครับของทางโรลิออนของ ซีเลนซี่ครับ แล้วเขาเข้ามาบุกต่อเนื่องเลยครับเหลือกัน3คนครับในการจัดการบ้านครับเพราะว่า creep wave บนเดินเข้ามาแล้วครับเอาอีขอห้อยเข้าไปลิเลน่าเปลี่ยนเป็น Frog Form ก็จริงพยายามจะเคลียร์ wave creep แต่เคลียร์ไม่ไหวและตรงนี้พยายามลำเคลียร์ wave creep เคลียร์ได้อยู่ครับแต่เราทางเยน่าและช็อตคืนเหมือนกันครับทางเบลนี่ หนึ่งคนจากกันได้หรือเปล่าครับ แต่ก็เลือกที่จะถอยไปครับเพราะว่าทางเยน่าก็เคลียร์ได้ดีนะจากทางโฮมิโกะนะครับในการเคลียร์ wave ต้องดูจังหวะยื้อแหละครับของทางโพทาริสนะครับในการยื้อในเกมนี้นะว่าจะยื้อได้ดีแค่ไหน Flying Spear ปามาซีซีอย่างที่บอกครับซีซีมันหนาเกินไปครับ จากทางฝั่งบิ๊กไซด์ครับ ต้องรอดูแหละครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ยิงไปตรงนี้ครับ โอ้ลูกเกมตอนนี้ก็เริ่มผ่อนลงมาบ้างครับจากทางบิ๊กไซด์นะ ขอดู item หน่อยครับจาวิส เดี๋ยวต้องรอจาวิสระบบทำงานนิดนึงครับระบบ item ครับรอสักครู่นะ มาแล้วครับ item ครับ โอ้ยแล้วตรงนี้ครับปา Flying Spear ไปซิปก็รออมอยู่แล้วครับ item ตอนนี้ ก็เหมือนเริ่มมาแล้วเหมือนกันครับของทางยอโอ้แต่สุดท้ายบาวนี่โดนไปหนักเหลือเกินครับและเข้ามาตรงนี้สไตลี่ไนท์พยายามจะยกครับแล้วอมไปยอนพายอนหนีครับยีน่าก็พยายามมาคัดไฟให้ครับ แต่โดนหนักเกินครับเพราะว่าถ้าไฟหนักๆเนี่ย โอ้แล้วเข้ามาตรงนี้แอคกิ้งแก๊ปครับลากยอนไปครับไปกินเลยครับสิงห์ใหญ่บอกว่าไม่ได้ยิงครับ เพราะโดนลากไปครับ สลิมก็ขอไปตีป้อมล่างครับเก็บป้อมให้กับทางทีมอย่างบิ๊กไซส์ซาโนเช่ต่อครับ โอริออนเดินเข้ามาพยายามจะสแตรี่ไนท์ตรงนี้ครับ โอ้ยีน่าโดนช็อตหนักมาริอุสอัดดักทางเหมือนกันแต่ขอลำใส่สลิมขอยิงสวนนิดนึงมีล็อกชิวกดล็อกชิวแล้วด้วยและยังไงซิปตรงนี้ซิปโลมาแต่สุดท้ายเยน่าก็ตายไปอยู่ดีแล้วน่าจะถมเข้าป้อมครับเป็นการตีเสมอของทางฝั่งบิ๊กไซส์อย่างแน่นอนแล้วครับแล้วตีป้อมเบนี้แล้วเก็บเป็น ace ก่อนครับโอ้แล้วตีเสมอเป็น2-2ครับต้องไปตัดสินกันในเกมที่5ครับ โอ้โห เกมนี้เรียกได้ว่า บุกกดดันต่อเนื่องเลยครับทางบิ๊กไซเอสตาโนเช่นะครับ ไม่ให้ยอนหรือตัวใดก็ตามทุกเลนครับเจอไม้คิวเข้าไปกระแทกตลอดครับ โอ้โหเรียกได้ว่าโหนสลิงเข้าไปยัดครับเป็น MVP ในเกมนี้ด้วยครับ 13.9 ครับ kill ไป 12 ครับไม้คิว assist ไปอีก 4 ครับขณะที่ MVP ฝั่งผู้แพ้ครับเป็นทางโคมิโกะที่เล่นเยน่าครับที่รับเลนค่อนข้างดีเหมือนกันรายละเอียดครับ ในส่วนของ damage เป็นไงกันบ้างครับ damage ในเกมนี้นะครับก็ แน่นอนครับ แนวหลังก็เล่นได้ค่อนข้างสบายนะครับไมคิวครับ 28.2% นะครับขณะที่ทางฝั่งที่อย่างโพทาลิสเอง damage หลักๆก็กระจายกันไปนะไม่มีใครกระจาย damage เป็นพิเศษเท่าไหร่นะครับแต่รับ damage ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับจากทางฝั่งบิ๊กไซส์นะครับแนวหน้าค่อนข้างมีผลแล้วครับในเกมนี้นะครับสำหรับทางฝั่งบิ๊กไซส์นะครับใน fight ใหญ่ๆ โอ้ต้องไปตัดสินกันในเกมหน้าละ เกมที่5ครับ แมตช์ เขาเรียกว่าแมตช์ตัดสินแชมป์แล้วนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับระหว่างโพทาริสและบิ๊กไซส์เอสตาโนเช่นะครับยังไงเราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในเกมที่5ครับ